ก็สู้กันได้สมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับฮอลแลนด์กับสเปน ซึ่งต้อง ถึงช่วงต่อเวลาครับถึงจะมีลูกตัดสินนะครับเป็นอันเดรสอินิเอสตาคนสำคัญของสเปนครับและเป็นคนสำคัญของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับยิงประตูชัยให้กับสเปนไปได้ครับ มากันที่รอบชิงนะครับที่ Soccer City Stadium ครับฮอลแลนด์เสื้อส้ม มีสองเยาวชนจากไทยนะครับได้ไปเดินคู่กับนักเตะด้วยนะครับน้องพลอยไพลินเบรเซีย และน้องไช้ชานนท์เลิศนิรนานะครับทั้งสองอายุ เก้า ปีกันทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวถ้านี่ครับจะเห็นน้องพลอย เซปบลัตเตอร์เพิ่งเดินผ่านไปนะครับ ส่วนน้องไช้นี่ก็เล่นกล้องเลยนะครับจะอยู่หน้าโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับถ้าเดี๋ยวกล้องจะจับมาเนี่ยมองกล้องใหญ่เลยนะครับ ซึ่งสเปนเจอกับฮอลแลนด์นะครับเล่นกันตีหนึ่งครึ่งตามเวลาบ้านเรานี่เป็นจังหวะที่สเปนได้ทักทายก่อนนะครับ มาร์เตนสเทเคเลนเบิร์กนั้นต้องออกแรงเซฟครับ ลูกโหม่งของรามอส จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ นะครับ